ครับวันนี้ก็ นะครับพาทุกท่านมาดูขั้นตอนของการเดินทางสู่ชายแดนนะครับบ่อเต็นนะครับวันนี้ก็เป็น เดือนพฤศจิกาปีหกหกครับเรามาอัปเดตเส้นทางวันนี้ขั้นตอนวันนี้ว่ามีอะไรนะครับที่เปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ นี่คือสถานีรถไฟเวียงจันทร์ครับ นี่ก็ ต้องผ่านระบบการเช็คเหมือนเดิมครับเช็คพาสปอร์ต เช็คตั๋วครับ เราก็มารอเข้าขบวนในการขึ้นรถไฟนะครับตรงนี้ ตอนนี้ขบวนก็ออกเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทร์นะครับตอนนี้ครับ
行李架上背包侧都内有水杯、雨伞等物品。
นี่ก็เข้าเขตเมืองวังเวียงแล้วครับทุกท่าน
มาหาหรือเปล่า มาหาหรือเปล่า
โอ้เห็นแล้วหนึ่งตัวอยู่ในเนี้ย
ครับนี่ครับบ้านผาหอมครับ
รู้อีกหันมามอง
ครับตอนนี้ก็ผ่านลำน้ำโขงนะครับ แห่งเมืองหลวงพระบางครับตอนนี้เราอยู่บนสะพานนะครับ ที่จะข้ามสู่ นะครับ ทิศเหนือของลาวครับตอนนี้ก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับ สวยงามครับตอนนี้ ตอนนี้ก็เดินทางมาสู่สถานีนะครับ บ่อเต็นนะครับวันนี้ก็คือชายแดน นี่ครับคือ สถานี เขตแดนสุดท้ายนะครับเราก็จะเห็นบรรยากาศที่บ่อเต็นนะครับ นี่ครับ รถขนส่งสินค้าต่างๆ
ก็มารับต่อโดยไกด์จีนนะคะเพิ่งสึกออกมานะคะเป็นพริกอยู่
ก็ เป็นถนนเสร็จใหม่นะครับ
<laughs> นะคะ
ของเมือง
นะคะชื่อ
บ่อเต็นนะครับ
ไกด์ทีตบมือไกด์ทีเลยค่ะนะคะ
ดูแลคณะท่าน เที่ยวในเขตจีนนะครับสิบสองบรรณา รวมทั้งหลายๆที่ภูเขาหิมะนะหิมะตกละวันนี้เช้านะครับตั้งแต่เมื่อคืน เตียงแบบนี้นะครับยังแดดอยู่เลยยังร้อนอยู่เลยใส่ตัวเดียวได้
นี่ก็เป็น บ่อเต็นปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็เป็นตึก สถานีบ่อเต็นนะครับนี่ด้านในก็มี ร้านค้านะครับร้านอาหารบริการนะครับ เปลี่ยนไปครับตอนนี้บ่อเต็นคึกคักขึ้น